กฎข้อที่ 100 หนังสือ Think and Grow Rich คิดแล้วรวยของนโปเลียน ฮิลล์ นักเขียนระดับตำนาน และอดีตที่ปรึกษาประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาหลายสมัย ได้กล่าวว่า ต้นโอ๊คขนาดใหญ่แรกเริ่มเป็นเพียงเมล็ดพันธุ์เล็กๆ นกที่แสนสวยงามค่อยๆเติบโตอย่างอดทนในไข่ ในส่วนที่ลึกที่สุดของจิตวิญญาณ ศักยภาพที่แท้จริงของคุณกำลังค่อยๆถูกปลุกให้ตื่นจากห้วงนิทรา ความฝันคือเมล็ดพันธุ์ของความจริงอันยิ่งใหญ่ ฉันเป็นนายแห่งโชคชะตาของตัวเอง และฉันคือผู้ควบคุมจิตวิญญาณของฉัน การที่เราเป็นผู้กำหนดโชคชะตาและควบคุมจิตวิญญาณของตัวเราเองนั้น จำเป็นต้องมีพลังอำนาจที่จะควบคุมความคิดก่อน บางครั้งสมองของเราจะดึงดูดความคิดหลักที่สำคัญเอาไว้ในจิตใจ และจิตใจนี้จะไปดึงดูดเอาพลังจากผู้คนและสถานการณ์ต่างๆ ให้มาผสมผสานกับความคิดหลักของเราในที่สุด ก่อนที่เราจะสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยได้ จะต้องดึงดูดเอาจิตใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยปณิธานอันแรงกล้าที่จะร่ำรวย นั่นคือเราต้องมีสำนึกแห่งความมั่งคั่ง จนกระทั่งปณิธานแห่งความอุดมสมบูรณ์ ผลักดันให้เราสร้างสรรค์แผนการเพื่อให้ได้มันมาในที่สุด นโปเลียน ฮิลล์สรุปต่อไปว่า เมื่อเราพร้อมที่จะเดิมพันด้วยชีวิตเพื่อสิ่งที่เราต้องการ รางวัลแห่งความสำเร็จจะเป็นของเรา ยิ่งเราพร้อมที่จะเดิมพันมากเท่าไหร่ การกระทำของเราจะยิ่งชัดเจนเท่านั้น การไม่เดิมพันหมายถึงจะล้มเลิกเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่ว่าเราจะมีเป้าหมายอะไร จะฝันใหญ่ ฝันเล็ก ทุกอย่างล้วนต้องผ่านการลงมือทำ การมีไอเดียอย่างเดียวนั้นไม่เพียงพอ หากอยากประสบความสำเร็จ สิ่งที่เราควรทำคือเดิมพันอะไรสักอย่างกับสิ่งนั้น ยิ่งเราเดิมพันมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งไม่อยากยอมแพ้ อยากจะสู้ให้สุดชีวิต เพราะถ้าแพ้เราก็จะเสีย ในทางตรงกันข้าม หากเราไม่เดิมพันอะไรเลย เป็นเรื่องง่ายมากที่เราจะยอมแพ้ เพราะเราสามารถยอมแพ้ได้โดยไม่ต้องเสียอะไรเลย หลักการอันยิ่งใหญ่นี้ได้รับการพิสูจน์แล้วจากผู้คนมากมายทั่วโลกที่ประสบความสำเร็จอย่างยอดเยี่ยมด้วยสูตรลับอันสุดยอดนี้ และนี่คือวิทยาศาสตร์ควอนตัมฟิลด์อย่างแท้จริง บทเรียนนี้เตือนให้เรารู้ว่า เรามีความสามารถที่จะกำหนดโชคชะตาและควบคุมจิตวิญญาณของเรา เราต้องมีความมั่นใจและมีพลังที่จะทำให้เปลี่ยนแปลงสิ่งที่เราต้องการให้มันเป็นความจริงให้ได้ กฎข้อที่ 101 จักรวาลสื่อสารผ่านมนุษย์อยู่เสมอ กระบวนการของการเชื่อมต่อทางจิตวิญญาณในโลกยุคใหม่ที่เรารู้ว่ามันคือโลกทางควอนตัมในมิติคู่ขนานที่เราสามารถค้นพบตัวตนสูงส่งหรือศักยภาพเร้นลับที่ไร้ขีดจำกัดได้อย่างแน่นอน ข่าวสารหรือข้อความที่เรากำลังสื่อสารกับจิตวิญญาณจะเป็นการสื่อสารกับโลกภายในอันลึกซึ้ง จักรวาลสื่อสารกับมนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้ ไม่เว้นแม้แต่คุณและผม ต่อไปนี้คือข้อความที่จักรวาลกำลังสื่อสารถึงพวกเราทุกคน จักรวาลสื่อสารบอกกับพวกเราว่า ข้อที่ 1 มนุษย์เช่นเจ้าไม่ได้แตกต่างจากผู้อื่นที่ยังแสวงหาการหลุดพ้น ทั้งที่การหลุดพ้นคือการที่เจ้าไม่ต้องแสวงหาสิ่งใดเลย ข้อที่ 2 การเดินทางไม่ใช่จุดสิ้นสุดในชีวิต แต่มันคือสิ่งที่เป็นพันธนาการซึ่งทำให้เจ้าโหยหาไม่รู้จักจบสิ้น ข้อที่ 3 จิตวิญญาณของเจ้าอยู่เหนือร่างกายนี้ และอยู่เหนือการครอบครองในชีวิตที่เจ้าเป็นเจ้าของมัน ข้อที่ 4 ความเป็นสสารกำลังห่อหุ้มเจ้าให้ติดอยู่ในเปลือก เหมือนหัวหอมที่มันกำลังห่อหุ้มแก่นแท้ของมัน เมื่อไหร่ที่เจ้าปอกเปลือกหัวหอมออกมา แก่นแท้ที่เป็นตัวตนอันจริงแท้ของเจ้าก็จะเปิดเผยออกมา ซึ่งไม่ใช่ความเป็นสสาร แต่มันคือพลังงานที่เจ้าสามารถพวยพุ่งและลุกโชนขึ้น เพื่อปลดปล่อยจิตวิญญาณถ่องแท้ของเจ้าออกมาจากความหลับใหล ข้อที่ 5 เราทุกคนต่างเป็นพระเจ้า และเมื่อเจ้าสลายตัวตน ก็จะค้นพบความเป็นพระเจ้าในตัวเจ้าเอง และเจ้าจะเป็นอิสระจากโลกมายานี้อย่างสิ้นเชิง ข้อความนี้ถูกส่งผ่านจากจักรวาลถึงจิตวิญญาณของพวกเจ้าทุกคนในโลกนี้ และไม่ใช่ความบังเอิญอย่างเด็ดขาดที่เจ้าจะได้อ่านหรือรับรู้ในข้อความนี้ ขอให้เจ้าทุกคนจงตระหนักรู้อย่างแท้จริง